ใครถามเรื่อง ผีเข้าฝันคดี ลูก ลูก ฆาตกรรม แม่ตัวเองใช่ไหมครับ นะฮะมี พรรคพวกส่งคลิปของอาจารย์ยอดมา มา ให้ผมฟังนะครับ ผมก็ เดิมเลยผมจำไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าผมทำคดีนี้เยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆแล้วก็คดีเนี่ยส่วนใหญ่ จะไปมุ่งคดีที่คนร้ายใช้อาวุธสงคราม คนร้ายเป็นมือปืนรับจ้าง หรือผู้ ตุยผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นนักการเมืองบุคคลสำคัญนะครับมีคดีให้ทำไม่เว้นแต่ละวันจริงๆนะครับ ที่ ทำงานอยู่ คดีนี้ผมก็ต้องมาลื้อความจำนะครับว่ามันเป็นคดีที่แปลก เป็นคดีที่แปลกนะครับ มันก็สมัยนั้นถือว่าไม่ได้คดีใหญ่อะไรนะฮะ <coughs> มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ จำได้ว่าชื่ออะไรป้าเล็กมั้งนะฮะ ไปถูกทำร้ายตุย ในบ่อ บ่อเลี้ยงปลา ของลูกสาวตัวเองนะครับ นะครับบ่อเลี้ยงปลาของลูกสาวตัวเองที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับครั้งแรกผมไม่ได้ไปดูที่เกิดเหตุแล้วครับเพราะว่าเป็นคดี ถ้าพูดภาษาตำรวจถือว่าเป็นคดีธรรมดานะครับ แต่ว่าทาง สุพรรณบุรีรายงานมาว่าคดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์เพราะว่าร่องรอยสภาพ ของ ร่างกายคุณเล็กเนี่ย ป้าเล็กเนี่ยนะครับ ถูกทำร้ายมีร่องรอยถูกทำร้ายหลังจากที่ส่งศพไป ตรวจชันสูตรพลิกศพที่ทางนิติเวชแจ้งมาว่าถูกทำร้ายนะครับ แต่ไปถูกทำร้ายที่ ไปถูกทำร้ายที่บ่อกุ้งของลูกสาวตัวเองนะครับเราก็ไปดูคดีผู้ต้องสงสัยมันก็ต้องดูว่าน่าจะเป็น แฟนของลูกสาวตัวเอง หรือไปขัดผลประโยชน์แต่คนร้ายเนี่ยประสงค์ต่อทรัพย์นะครับเอาทรัพย์สินไปด้วยนะครับ เราก็ทำทางเทคนิคกันนะครับทำทางเทคนิคกัน ทำทางเทคนิคนี่คือเช็คโทรศัพท์ครับ เช็คถิ่นที่อยู่โทรศัพท์เบอร์ที่ติดต่ออะไรอย่างไงอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่มีความผิดปกติ เพราะว่าคนตุยเนี่ยเขาโทรติดต่อกับลูกสาวคนโต ลูกสาวคนเล็กแล้วก็ลูกเขย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ผิดปกตินะครับตอนนี้คดีนี้สืบมาจน